น้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรค่ะ ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมา สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามค่ะ เป็นกรรมการบริหารหลักสูตรของ หลักสูตรร่วมกับวิทยาลัยชุมชนนะคะ เป็นหลักสูตรของสถาบันวิชารามร่วมกับวิทยาลัยชุมชน ประกาศนียบัตรหนึ่งปีค่ะ และในวันนี้นะคะ จะมาร่วมรับการบ้านกับพี่น้อง อีกหลายท่านนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็จะมาจากหลายเครือข่ายด้วยนะคะ จากเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกเรา เราจะมีเครือข่ายอยู่ทุกภาค และก็มีภาคต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมาร่วมรับการบ้านกัน พี่น้องนักศึกษาก็มาร่วมส่งการบ้านกันนะคะ และก็ยังมีพี่น้องที่ติดตามชมในห้อง ที่พวกเราเรียนกันอยู่ตอนนี้นะคะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทุกท่านเป็นนักศึกษาสถาบันวิชารามด้วยค่ะ ดังนั้นเท่ากับว่าทุกท่านนะคะกำลังอยู่ในสถาบันวิชารามที่ร่วมเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ผู้ร่วมรับการบ้านของเราท่านแรกค่ะ ดร.ผุสดีเจริญวยเจตค่ะ เชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นะคะ ครั้งนี้นะคะก็เป็น รอบที่ สิบห้าไหมคะ นะคะ สิบห้าแล้วนะคะ สำหรับการส่งการบ้านค่ะ ชั่วโมงบินของแต่ละท่านนะคะ ก็มากมายขึ้นนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่จะได้ฟังเรื่องราวต่อยอดของแต่ละท่านค่ะ
ค่ะ และยังมีพี่น้องจากเครือข่ายต่างประเทศนะคะ ร่วมรับการบ้านกับเราด้วยค่ะ เชิญ ออนวิภากล้าในธรรมค่ะ
คารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะออนวิภากริฟฟิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อออนค่ะ ชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนนะคะ อายุห้าสิบสามปีค่ะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหกต่างประเทศ ออนอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ออนเป็นนักศึกษาของสถาบันวิชชารามหลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ ตอนนี้ปีที่สี่นะคะ จากที่ได้เข้ามาเรียนรู้ของแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ได้มาศึกษาการเรียนรู้การลดละเลิก สิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยกับตัวเองนะคะ ก็ทำให้ออนได้ชีวิตที่ผาสุกเรียบง่ายค่ะออนก็มีความสุขกับการที่จะภาคเพียรลดกิเลสของตัวเองต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็มีรู้สึกว่ามันมีตัวที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ออนก็พยายามที่จะจับอาการของตัวเองนะคะ เวลาที่มันมีกิเลสเข้ามา มันมีตัวบางครั้งนะคะ มันมีตัวที่มันเหมือนกับว่าออนติดสุขนะบางที ซึ่งมันเป็นตัวที่ออนก็แบบจะภาคเพียรอยู่ค่ะ ก็พยายามอ่านใจตัวเองนะคะ ว่าเอ๊ะสถา สถานะที่ตัวเองอยู่ตอนนี้เออมันมันเป็นสถานะที่มีความรู้สึกว่ามันเป็นฐานที่ที่สบายมากเลยนะคะ คือออนมีโอกาสได้เข้าร่วมบำเพ็ญฟังการบ้านรับการบ้านฟังธรรมะจากอาจารย์ แล้วก็ มันก็มีสภาวะที่เราก็สามารถที่จะทำงานบ้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ทำสวนทำอะไรของเราทำกิจกรรมอื่นๆร่วมไปด้วยมันรู้สึกว่ามันมันใช่เหรอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะสุขเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะออนก็ยังเป็นมันมีตัวสงสัยอยู่ค่ะตอนนี้ออนก็พยายามที่จะดูว่าออนอยากได้อะไรนะคะ ก็พยายามเหมือนกันค่ะเดี๋ยวคิดว่านะคะ ก็ปฏิบัติบำเพ็ญไปไม่ไม่เร่งไม่เร่งผลนะคะออนคิดว่าออนมีตัวใจร้อนนะคะ คือตัวเร่งผลนะคะ ตอนนี้ก็จะภาคเพียรกับพี่น้องไปเรื่อยๆนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ วันนี้ที่จะได้มารับฟังการบ้านกับพี่น้องนะคะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ พี่น้องที่เข้ามาเรียนรู้หลักสูตรของเรานะคะ ก็จะได้มีสภาพของความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นเรื่องๆไปด้วยนะคะ พอรวมกันหลายเรื่องก็จะรู้สึกว่าเออเออชีวิตนี้มันก็ดีแล้วนะ <laughs> มันก็ดีแล้ว แต่การปฏิบัติธรรมนะคะ เราก็จะมีคำว่าอธิศีลก็คือเพิ่มศีลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ พอปฏิบัติไปกิเลสหยาบที่ลดลง กิเลสกลางที่เราจัดการกับเขาได้นะคะ กิเลสละเอียดเราก็ต้องได้ตรวจต่อไปนะคะ แต่เป็นวิชาที่สนุกนะคะ ที่สนุกแล้วก็เรียนไปด้วยมีความสุขไปด้วยจะ หาได้ที่ไหนนะคะ หาได้ที่สถาบันวิชชารามค่ะ พี่น้องที่สนใจก็เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะคะสำหรับการส่งการบ้านก็คือการนำความรู้ที่ได้ เอาปริยัติไปปฏิบัติ แล้วก็มีปฏิเวทมารายงานผลกันนะคะ แต่จะ ผลนั้นจะเป็นผลของการที่พบความผาสุกที่แท้จริงแล้วหลุดพ้นฆ่ากิเลสได้สู้กิเลสได้หรือไม่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายนะคะเป้าหมายของการนำส่งการบ้านของเราก็คือมาเล่าสู่กันฟังว่าเราปฏิบัติไปได้ถึงไหนแล้วนะคะ เห็นกิเลสนี้ก็ส่งการบ้านได้แล้วนะคะแล้วการจัดการเนี่ยจะได้ผลเป็นอย่างไรนี่เราเราก็ยินดีที่จะร่วมเรียนรู้ไปกับพี่น้องที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับวันนี้พี่น้องพร้อมแล้วค่ะเริ่มที่